ไทยก็ยังเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ระดับโลกเขาเปลี่ยนนะเฮ้ยโค้ชอ๊อดเลยนะ
ครับ <laughs> นั้นครับ
แล้วจะเอาใครไป VNL มีเยอะมากเนี่ย
คืออย่างนี้ครับหลายทีมในยุโรปนางนอสเซกาหรือเซาท์อเมริกาหรือเอเชียเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น 1 เปลี่ยนโค้ช2 เปลี่ยนนักกีฬาณตอนนี้ผู้เล่นใหม่ของเราเนี่ยคาดว่าจะมีใครเขาเตรียมตัวที่จะเล่นทีมชาตินะเขามีคุณค่าเขามีความหมายทางจิตต้องพัฒนานักกีฬารุ่นใหม่
เชียร์สนุกตบสนั่นวันนี้พี่บอยมาดูเรื่องบรรยากาศภาพรวมของวงการวอลเลย์บอลโลกนะครับปีนี้ถือว่า VNL 2025 เป็นเวทีที่เขย่าวงการวอลเลย์บอลพอสมควรเพราะอะไร เพราะว่าปีที่แล้วค่ะโอลิมปิก 2024 เป็นหมุดหมายของนักกีฬาหลายๆคนที่ประกาศถอนตัวเองจากการแข่งขันยุติบทบาทการเป็นนักกีฬาทีมชาติถูกไหมคะเพราะเขาจะส่วนใหญ่จะไปแข่งที่โอลิมปิกแล้วก็ถือว่าเป็นชัยชนะหรือความสำเร็จในชีวิตอย่างประเทศบราซิลนักกีฬาตัวเก่งอย่างไทซ่าประกาศยุติตัวเอง จากการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่ฝรั่งเศสที่ปารีสในขณะที่ทีมชาติจีนคู่แข่งคนสำคัญของเอเชียในบ้านเราตัวหลักๆนะคะตอนนี้หายไปพอสมควรนะเพราะอะไรเพราะว่าช่วงวัยที่เยอะขึ้นต้องหยุดแต่คำว่าหยุดของเขาไม่ได้หยุดแข่งไม่ได้หยุดเล่นหยุดการเป็นทีมชาติและก็เปลี่ยนตัวเองไปหาเงินในสโมสรไปขาย ความสามารถอยู่ในลีกยุโรปลีกตุรกีลีกญี่ปุ่นอย่างทีมชาติจีนเนี่ยเจ๊จูติงหยวนซินเย่สองคนนี้ตัวหลักตัวทำคะแนนประกาศแล้วนะคะยุติเช่นเดียวกับญี่ปุ่นโกกะก็หยุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพรวมตอนนี้มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของวอลเลย์บอลโลกอยู่เหมือนกันตัวเด่นๆตัวใหญ่ๆยุติบทบาททำให้วันนี้โอกาสของนักตบสาวทีมชาติไทยเราก็มีโอกาสเหมือนกันที่ใช้ตัวหลัก ใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่มากมายไปแข่งขันแม้กระทั่งตัวโค้ชเองโค้ชหลายๆคนนะคะก็เปลี่ยนนะโค้ชที่เก่งของแคนาดาเป็นสาวออสเตรเลียที่ทำให้แคนาดา World Ranking ทำให้แคนาดาโด่งดังทำให้แคนาดาชนะทีมชาติไทยแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นทีมที่อยู่ใน ranking อันดับที่ต่ำกว่าแต่โค้ชแชนนอนทำให้ ทีมแคนาดาเป็นที่รู้จักไประดับโลก เขาเคยชนะทีมใหญ่ๆอย่างบราซิลด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้มันเขย่าทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่หยุดโค้ชเปลี่ยนทีมโค้ชคนหนึ่งเคยอยู่ทีมชาติหนึ่งก็ไปฝึกสอนให้อีกทีมชาติหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่า VNL 2025 เนี่ยบรรยากาศมันจะคึกคักแค่ไหนแต่พี่บอยบอกได้เลยนะคะ ไทยก็ยังเปลี่ยนไม่ใช่แค่ระดับโลกเขาเปลี่ยนนะไทยก็ยังต้องเอาโค้ชอ๊อดซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นกรรมการบริหารสมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียเนี่ยยุติบทบาทตรงนั้นเพื่อกลับมาเป็นโค้ชในแง่ของการสร้างทีมชาติไทยเพราะฉะนั้น VNL 2025 น่าจะสนุกและ VNL 2025 เราจะได้เห็นดาวดวงใหม่เกิดขึ้นมากมายโค้ชอ๊อดจะกลับมาคุมทีมชาติไทย VNL ปีนี้เราจะไปแข่งขัน เราจะไปโอลิมปิก คนไทยกดดันอยากเห็นวอลเลย์บอลไทยในโอลิมปิก ทุกคนคาดหวังเฮ้ยโค้ชอ๊อดเลยนะ
ครับ
กดดันไหมครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่บอยขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้ให้การต้อนรับขอบคุณแฟนๆด้วยนะทั้งสนับสนุนผมแล้วก็ มีความวิตกกังวลว่า ผมจะทำหน้าที่ได้ดีไม่ดีเดี๋ยวก็ลองมาดูกันอย่าง VNL เนี่ยทุกทีมได้พัฒนาการเล่นหมดหลายทีมในยุโรปนางนอสเซกาหรือเซาท์อเมริกาหรือเอเชียเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น 1 เปลี่ยนโค้ช 2 เปลี่ยนนักกีฬา
หลายคนก็ retire ตัวเองด้วย
ใช่ปีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแต่ละทีมในยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นไหม เขาใช้ วิธีการเล่นยังไงแล้วเราจะต้องเตรียมวิธีการเล่นยังไงเรามีผู้เล่นใหม่เข้ามาไหมณตอนนี้ผู้เล่นใหม่ของเราเนี่ยคาดว่าจะมีใคร เราคาดว่าจะมี U21 เข้ามาเสริม
เด็กๆ
U19 เข้ามาเสริมตอนนี้เราเริ่มซ้อมเด็ก generation ใหม่นั้นครับ
แล้วจะเอาใครไป VNL มีเยอะมากเนี่ย
คืออย่างนี้ครับเราเรียก U19 บางคน U21 บางคนมาซ้อมเพื่อที่ให้เขารู้ว่า เขาเตรียมตัวที่จะเล่นทีมชาตินะ เขามีคุณค่า เขามีความหมายทางจิตเขาจะกำลังจะเป็นนักกีฬาทีมชาตินะ VNL ปีนี้วีคแรกแมตช์แรกที่เราจะเล่นกับทีมดังทีมใหญ่ของเขาไปปักกิ่ง
ไปปักกิ่ง ครั้งแรกอะปักกิ่ง
ปักกิ่งเราจะวางแผนไปถึงก่อนกี่วันดีเราจะซ้อมกับใครแล้วเราควรจะใช้ใครไปเล่นในสนามนี้ต้อง develop คือพัฒนานักกีฬารุ่นใหม่
นี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นเธอพี่บอยเล่าสนุกไหมคะ ถ้าชอบนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ขอ1คอมเมนต์ได้ไหมคะ เพราะว่านี่คือเรื่องราวที่พี่บอยเอามาสรุปและชวนทุกคนคิดทุกคนคุยไปด้วยกันเนาะโลกนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงวอลเลย์บอลกำลังจะเปลี่ยนไป เดี๋ยวรอดูว่า VNL 2025 จะเป็นยังไง ถ้าทุกคนชอบ ติดตามไปด้วยกันค่ะ